จิตเอิ้นมาเบิ่งก็เห็นเลย
โอ้
ก็เห็นเลย มันจะมีสามตัว
หืม
เห็นอยู่กาบมันเนี่ยกาบออกมาก้อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยกาบเนี่ย
เห็นอยู่กับไอ้กาบของปีนี่แล้วนี่
เห็นเห็นยังครับ
เห็นตัวเลขไหมคะเห็นตัวเลข
เห็นตัวเลข
อืม
เห็นนี่หมดเลยครับ
เห็นอยู่กาบมันเนี่ยค่ะนี่แดงจึ้งครึ่งเลยเนี่ย
กาบตัวเนี่ยกาบกำลังสิรุดนี่
เห็นตัวกาดแดงจริงคือ
จ้า
เป็น
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องของเราในวันนี้นะครับ วันนี้แอดเดินทางมาที่บ้านของ อ่าของคุณพี่อภิเดชเนาะได้ข่าวว่า มีต้นกล้วยนะครับ ออกปลีนะครับที่ลำต้นนะครับแอดก็ต้องเดินทางมา เพื่อจะ มาหาโชคนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ประหลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้วยกันแล้วก็จะสอบถามนะครับว่า เป็นยังไงมีตัวเลขมีอะไรไหม เนาะเพราะว่าทางช่องของเราก็เป็นช่องที่ตามหาตัวเลขอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะสอบถาม จากเจ้าของต้นกล้วยนะครับ ที่บ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยกันเลยนะครับ
ครับแล้วเจ้าของบ้านเพิ่นน่ะ
พี่เดชครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพาไปเบิ่งนะครับ
มาตามมาบ้าน
เพิ่นเพิ่น
พอดีได้เข้าก็เลยมาเลย
ขึ้นมาจากเมื่อแล้วนี่เห็นเห็นได้เมื่อใด
ประมาณสองสามมื้อนั่นแหละ
ฮะ
โอ้
สามมื้อนี้สิที่
ออก
สี่มื้อเนาะสามมื้อสี่มื้อ
ออกจากมือแล้วซี่ซี่มือนี่บ่
งาน
โอ้ยังยังบ่ทันได้
ต้องเห็นไปตัว
ยังบ่ทันได้เห็น
ยังบ่ได้สุด ยังบ่ทันได้ออกสุดเลย ออกมาครึ่งหนึ่งเนาะ
ออกมาครึ่งเดียว
แต่ว่ามืออื่นน่าสิออกเบิดแล้วนี่
มีกาบกาบตัวนี้กาบห่อตัวนี้กำลังออกกำลังจะหลุด
อืม
เขามาที่แรกอ่ะ
เนี่ย
ยายอั่นสมจิตเอิ้นมาเบิ่งก็เห็นเลย
โอ้
ก็เห็นเลย มันจะมีสามตัว
หืม
เห็นอีหยัง
เจ็ดห้าเจ็ด
เดี๋ยว
เห็นน่ะนะ
ว่าอันอันเห็นอยู่หม่องไหน
เห็นอยู่กาบมันเนี่ยกาบออกมาก้อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยกาบเนี่ย
เห็นอยู่กับไอ้กาบของปีนี่แล้วนี่
เห็นเห็นยังครับ
เห็นตัวเลขไหมคะเห็นตัวเลข
เห็นตัวเลข
อืม
เห็นนี่หมดเลยครับ
เห็นอยู่กาบมันเนี่ยค่ะนี่แดงจึ้งครึ่งเลยเนี่ย
กาบตัวเนี่ยกาบกำลังสิรุดนี่
เห็นตัวกาดแดงจริงคือ
จ้า
ท่านใดสนใจล็อกเก็ตลกช้างถุงเงินถุงทองภายในบรรจุไปด้วยมวลสารช้างลกช้างงาช้างกระดูกช้างขนหางช้างหนังช้างไว้พกติดเนื้อติดตัวติดร้านค้าเสริมบารมีหนุนโชคหนุนดวงการค้าการขายการงานการเงินโชคลาภเรียกทรัพย์แคล้วคลาดปลอดภัยท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
มันเป็นเจ็ดเป็นห้าเป็นเจ็ด
เป็นเจ็ดเป็นห้าเป็นเจ็ด
จ้าเจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
จ้า
โอ้เห็นสามตัวเลยนะ
เห็นสามตัวเลยเขามาเบิ้งขนหัวลุกหยาบหยาบเลย
เห็นสามตัว
โอ้
อืม
เห็นเป็นนั่น
โอ้ย
ใส่ครับ
เห็นเป็นตัวเลขเลยแล้ว เห็นเป็นตัวเลขเลยแดงจึ้งครึ่งเลยเนี่ย
อืมเห็น
เจ็ดห้าเจ็ดวะที
เจ็ดห้าเจ็ดแดงจึ้งครึ่งเลย
เพิ่นเพิ่นขึ้นมาตั้งแต่จากเมื่อแล้วครับได้จากเมื่อแล้ว
ได้ประมาณสี่มือนี่
ได้ประมาณสี่มื้อ
จ้า
สี่มืออันนี้อยู่
ตอนตอนนี้ยังยังเห็นอยู่บ่เนาะยังยังอยู่บ่ตัวเลข
ตัวตอนนี้ก็เป็นลางๆแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ก็เห็นอยู่คือเก่า
โอ้เป็นลางๆแล้ว แต่แต่มือแรกนี่เห็น
เห็นคักอีหลี
แดงจึงครึ่งเลย
ยางเขามาเดี๋ยวขึ้นเห็นเลยแหม่
โอ้ครับ
อ๋อเห็นเป็นตัวเลขแล้วนะ
เห็นเป็นตัวเลขแดงแต่ไว้เลยแล้ว ป้าดขนหัวลุกหยาบหยาบเลย
ครับครับเอาเดี๋ยวซองเบิ่ง ครับ
พี่น้องมาเบิ่งหลายบ่
หลายเพิ่นก็มาเบิ่งแซวๆคือกัน
เห็นเห็นตัวเดียวกันเบิดเนาะ
เห็นตัวเห็นตัวเดียวกันเหมือนเดิมลางคนก็บ่เห็น
โอ้ลางคนก็บ่เห็น
ลางคนก็บ่เห็น
โอ้
ว่ามันอยู่ไสมันอยู่ไสกันนั่นเด้นั่นเด้สิกันเบิ่ง
มีมีเพิ่นเห็นตัวใดอีกบ่
อาจจะเป็นของ
ผมเห็นแปดครับ
มีเจ้าของบ้าน
ฮะเจ้า
เห็นแปดครับ
ประหลาดหรือว่าเป็นของธรรมชาตินะ
เจ้าเห็นแปด
ครับ
ครับผม
ตัวเดียว
ครับ
เป็นแปดเป็นเจ็ดครับ
ปีกล้วยครับออก
แปดเจ็ดโอ้
ครับ
กลางลำต้น
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอ่าเดี๋ยวซูมให้เบิ่งใกล้ๆ นี่เด้อครับเด้อ
ให้พ่อไอ้แม่ไปยุ่งคนนะได้ของกล้วยนะ เอาไปนะ
ชัดบ่เนาะนี่
ชัดบ่
คือจังย้อนแสงจังได๋
มันย้อนแสงหน่อย
เอาได้อยู่ ได้ได้ซ้ำนี่ละซูมเต็มที่แล้วเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งจังหน่อยเพื่อเพิ่นเห็นเป็นตัวเลข หาเห็นต่างกัน พี่น้องก็มาเบิ่งหลาย
หลายดี
ตัดนะ มาสอบถามเพิ่นก่อนมาสอบถามนะครับผมตรงนี้เป็นของที่พ่อบ่
แมน
ที่พ่อซื้ออย่างเนาะ
ชื่ออภิเดช
นายอภิเดช
เก็บใส่สูง
อ๋อนายอภิเดชแกบไทยสวงอยู่อยู่บ้าน
บ้านเลขที่ร้อยสองบ้านจัน
บ้านเลขที่นี่ละอันหนึ่งเด้อ
บ้านเลขที่
หนึ่งศูนย์สอง
เอาว่าใช่ไหมว่าไหม
หนึ่งศูนย์สอง
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สอง
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
อายุพ่อเท่าไหร่ครับ
หกสิบ ปี
หกสิบพอดี
หกสิบ
หกสิบพอดี
หกสิบพอดี
ครับ
ฮะตรงกับเลข
ตรงเลขหลายหม่องเด้อ
ตรงหลายมองเด้เอานะครับผม
อ่าหก หกศูนย์ศูนย์หก
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผมเรานำเสนอเป็นเพียงแนวทางให้กับทุกท่านได้พิจารณาดูนะครับ พ่อบ่ได้ไปเฮ็ดไปแต่งนะครับเนาะ
บ่ได้แต่งบ่ได้เติมไม่หยังมันเป็นเอง
เป็นเอง
ออกมาเอง
ออกมาเอง
แมน
ได้ประมาณจะมือ
ที่มือนี่ล่ะ
สี่หมื่นเนาะ
แมน
ครับ
สี่มือเลขที่เห็นตอนแรกคือ
เจ็ดห้าเจ็ด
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 แดงจึงครึ่งเลย
แดงจึงครึ่ง
แดงยิ่งครึ่งเห็นจุ๊บมองไอ้
เห็นอยู่กาบ
ประตูเจ้าเห็นตัวใด
ไอ้ช่วงกลางของ
กาบแรกเลยค่ะ
แปด
ไอ้กากาบ
กาบแรกของหัวปีป่ะครับ
เจ็ด
แปดเจ็ด
จ้า
แปดเจ็ด
นี่แหม่
โอ้ครั้งนี้ยัง
ใส่ใส่ใส่
ทางนี้มันชัด
ทางนี้มันก็ตัวเดียวกันแหม่
เป็น โอ้ตัวเดียวกันครั้งนี้กับตัวเดียวกันสิ
นั่นน่ะ
โอ้มันจะซุ้ม
โอ้มันย้อนเสียง
นั่นน่ะ
มันย้อนแสง
หน่อยนึง
แสง
มันย้อนเสียงที่บัด
ครับ
พอดีดวง
เออ
ดวงอาทิตย์อยู่ซื่อนี่พอดีที่หนึ่งศูนย์สอง
มันย้อนแสงเนาะ
อายุหกสิบปี เลขที่เห็นอยู่ปีกล้วยนี่เจ็ดห้าเจ็ด แล้วก็
หาเจ็ดหา
มีผู้เห็นต่าง
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดอีกตัวหนึ่งเนาะ
แปดเจ็ด
ครับ เอฟ ซี ท่านช่องกะ
ตลับเม็ดมาตัวนี้เนาะ
ถ้ามักก็นำไปเป็นแนวทางนะครับถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านช่องของเขาก็นำเสนอ
แมนอยู่
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็เห็นสิ่งที่แปลกนะครับแล้วก็มีชาวบ้าน มา เบิ่งกันนะครับมาขอโชคนะครับก็ตามที่ได้ เว่าให้ฟังไปนะครับว่าได้ตัวเลขตัวใดแน่นะครับได้เลขตัวใดแน่ก็ตามที่เห็นนะครับก็มีเห็นต่างแต่ว่าตัวเลขก็บ่ได้แตกต่างกันหลายนะครับ ให้เบิ่งคักๆอีกเจ็กเทียหนึ่งเบิ่งก่อน มันก็ได้ซ้ำนี่เนาะเอา เห็นบ่เนาะตัวเลข นี่ครับกำลังสีออกนะครับกำลังสีออก
ออกพอดี
ใกล้ใกล้มือเนาะ
ใกล้ๆมือ
ใกล้ใกล้มือ
เออแมนมือเลขออกพอดี
อ่าวันที่ วันที่สามสิบเอ็ดเนาะคอยมาเบิ่งอีกเทียหนึ่งเพราะออกสุดแล้วสิเป็นยังไง
อันนี้มันก็เป็นเลขเจ็ดคือเก่าเห็นบ่
ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังเป็นเลขเจ็ดอยู่ติ
ปีกับอันนี้มันก็เป็นเลขเจ็ดอยู่คือเก่า นั่นน่ะ
แม่มองเห็นไปนี่ก็เห็นได้เกียรติ
แม่น
แต่อันพี่เดช เจ้าฝันยังแน่บอกก่อนที่เอ่อกล้วยที่ออกเป็นปีแบบนี้ โอ้บ่ฝัน
ฝันอยู่ฝันว่าได้ไปอันปิดท้องพระเจ้าไงไหม
โอ้ฝันว่าได้ไปปิดทองพระเจ้าใหญ่วัดหงส์
แมน
บ้านศรีสะเลดบ้านเฮานี่เนาะ บัดนี้พี่ฮัดเป็นหยังก็
ป่วย
ปล่อยเขาลงมา
ป่วยเข้าโรงพยาบาล บัดนี้กล้วยกล้วยกล้วยนี่ออกที่หลังเนาะ อืม เอาเดี๋ยวสรุปให้ เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นเบิ่งจักหน่อยนะครับตัวเลข เอ่อเดี๋ยวเว้าซื่อๆอาจสิจำบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเขียนให้เบิ่งเลยเนาะครับเขียนให้เบิ่งเลย ตัวนี้เนาะครับเลขที่อยู่กล้วยที่ออก เอ่อออกออกปีเนาะอยู่
ออกข้าง
อยู่ออกข้างเอ่อต้น
ออกข้างต้น
ครับ อ่าเห็น พี่น้องหลายๆคนเนาะครับเห็นตัวเลขอยู่ที่กาบปีเนาะครับกับ เป็นเจ็ดห้าเจ็ดนาะครับ เราก็มีผู้เห็นต่างอยู่ก็คือเห็นแปดเจ็ดนะครับนอกนั้นเห็นคือกันเบิดเนาะครับตัวเลขตัวเดียวกันนะครับส่วนบ้านเลขที่เจ้าของกล้วยนี่ก็คือ หนึ่งศูนย์สองนะครับหนึ่งร้อยสองนั่นแหละ อายุของพี่เดชนี่หกสิบเนาะ ของเงินของพี่ฮัทเท่าไหร่อายุครับ
หาที่เก้า
ห้าสิบเก้าเอาเดี๋ยว
หาเขา
เขียนให้เบิ้งอีกจักหน่อยนะ ห้าสิบเก้านี่เป็นอายุแม่บ้านเพิ่นเนาะ ส่วนของพี่เดชนั่นหกสิบบ้านเลขที่ร้อยสอง พี่น้องมาเบิ้ง ปีกล้วยเห็นเจ็ดห้าเจ็ดกับแปดเจ็ดนะครับครับแคปหน้าจอเลยเด้อครับเด้อแคปหน้าจอไปเบิ้งนะครับ อ่าเพื่อ มีโชคกับต้นกล้วยนะครับ ครับตัวเลขเอ่อกล้วย ปีกล้วยที่ออกลำต้นเนาะครับก็ได้ไปแล้วนะครับอันพอดี มาพ่อกับอานะครับอาของแอดมินเองนี่แหละ บ้านอยู่บ่ไกลกันปานใดดอกครับ เราบอกว่าเรามีกล้วยนะครับเราไปถือกล้วยมาจากบ้านบ่หันนะครับก็สิถามอาเนาะว่า กล้วยนี่ได้ได้ได้มากเลยเอาอาถือไว้
กล้วยนี่ก็ซื้อไปเข้าศูนย์เปิดศูนย์ไหม
เปิดศูนย์อะไร
เปิดศูนย์ไล่เอ็กซิสโซไซตี้
อ๋อเปิดศูนย์
เปิดศูนย์อาหารเสริม
อ๋ออาขายอาหารเสริม
อาหารเสริม
ครับไปเปิดศูนย์ศูนย์ไม่หรอก
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ครับ
บัดนี้ เพิ่นก็เอาเพิ่นก็พากันเอากล้วยไปเอากล้วยไปบัดนี้ผู้ผู้บีกินเพิ่นก็บีกินเนาะเพิ่นนั่นนี่แล้วเพิ่นเจนอีหยังแล้วแล้วนะ
อ๋อครับ
บัดนี้ ผู้ลูกสาวนี่เอาไปกินมันผลูดมือกำลังสิบีมันผลูดมือ
อ๋อกล้วยเนี่ย
กล้วยนี่ปัดไปเห็นตัวเลขเนี่ย
อ๋อเห็นตัวเลขใส่ใส่อาเห็นตัวใด
เนี่ย นี่
ให้เบิ้งชัดๆเบิ้งครับ
อืม
ใส่เบิ้งผม ก็เลยเอาเก็บไว้เบิ้งเท่าเดี๋ยวนี้ใส่อาอาซีบอกเด้อว่า
เนี่ยเด้อ
ที่เห็นคือผมว่าผมเห็นเลขห้าแล้วล่ะตัวหนึ่ง
อันนี้สอง
โอ้อันนี้เลขสองเนาะ
อันอันนี้ห้า
อันนั้น อันนี้ห้าครับโอ้
อันนี้ห้าอันอันใต้นี่ก็เป็นเจ็ดเนี่ย
โอ้นี่ตัวตัวไตนี่เป็นเลขเจ็ด
แมน
โอ้นี่นี่แมนแมนแมนนี่ตรงกันกับกล้วยอันนี้ออกอีกบัดเหนียว
เออปีกล้วยเลย
ตรงกันกับปีกล้วยเลยอันอันนี้จักมือละอ่ะ
มันสี่บ่
อัน เอามานี่ได้สองมือนี่ละเนี่ย
อันนี้สองมือนี่แล้ว โอ
สองสามมือนี่มือที่สามนี่ละเนี่ย
้ อันนี้ห้าอันนี้เจ็ด ส่วนทั้งข้างนี่สอง
เป็นสอง
ครับโอ้ชัดอย่างชัดเลย
นี่ดูดิ
เอาเด้อบัดนี้มัด
สี่สี่เจ็ดเดือนน่ะนี่เจ็ดเลย นี่สี่นี่เจ็ดนี่พี่
อันนี้อันอันนี้ชัดก็เขาเนี่ยอันนี้
เจ็ดเลย
อืมอันนี้ชัดชัดชัด
ชัดเพราะว่ามันมันเข้ากันกับอยู่ต้นนี้
อันนี้ก็ชัด
นะ
อืมพอดีมาตรงกันกับอันกล้วยอยู่บ้านพี่เดชนี่พอดี ซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วติ
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไว้แล้ว <laughs> เดี๋ยวผมติไปหาอยู่เด้อบ้าน
ซื้อได้สามใบพุ่น เจ็ดห้าเจ็ดก็ได้ เจ็ดห้าเจ็ดก็ได้ แล้วเนี่ย ทั้งโตกลับทั้งโตนี่สามโตก็ได้แล้ว
ครับครับ
ซื้อมาไว้แล้ว
สามตัวนี่สองห้าเจ็ดเลยบ่
สามตัวนี่ได้เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดโอ้ สองห้าเจ็ดคือบ่หาไว้เนี่ย อยู่อยู่กล้วยนี่สอง
อัน อันนี้ไม่ได้เข้าตลาดใช่ไหม
<laughs> เนาะอันหามีโชคเนาะ
หามิโชคแต่ว่าหาเจ็ดนี่ได้แล้วนะเนี่ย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 
อ๋อครับ ครับก็ได้ ตัวเลขได้ทั้ง เอาได้จังหวะอย่างดีเลยนะครับได้จังหวะอย่างดีเลยมือนี้มาได้เลขกล้วยพร้อมนะครับ อาอาเพิ่นเอามาจากไปเปิดศูนย์นะครับเพิ่นขายอาหารเสริมนะครับไปเปิดศูนย์แล้วก็ได้กล้วยโอ้อันนี้ได้ได้ลอตเตอรี่แม่มคือพับ
อาหารเสริม
สองเก้าเจ็ด
เอาเอา
แม่นบ่
เอาเอาให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยอ่ะได้โอ้ได้เรา
แม่นบ่
เราใช้ตา
ได้ดีเก้าเจ็ดก็มี
อ๋อ
อันนี้
โอ้ได้หลายใบอยู่นี่
เจ็ด สอง
เดี๋ยว
ห้า
เดี๋ยว
อืม
โอ้เอาเอาเพื่อดีนะ
เจ็ด
อ๋อ
ห้าเจ็ดสองสองห้าเจ็ด
เนี่ยโอ้เราเราได้ไม้ดีเจ็ดห้าเจ็ด
เอาแม่เราลงทุนไปแล้วครับจากใบลอตเตอรี่นะ
เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด สี่
อ๋อ
ห้า
อ๋อ ลงทุนไปแล้วครับลอตเตอรี่
อืมครับ
ลงทุนไปแล้วเนี่ย
นี่ครับ
นะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
อื
ได้แล้ว
มนะครับลงทุนเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าไปแล้วนะครับ
อันนี้ซื้อตะกอนนั่นเนี่ย
อ๋อ
ตะจัวมาให้ตะกอนนั่น
เจ็ดห้านี่ได้
อันนี้หกสาม
อ๋อ
เอาซื้อพ่อสอเก้าไว้
เจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ได้
ได้ได้แล้วนะ
เอาเดี๋ยวผมสิไปหาคือกันครับเลขกล้วยนะครับก็อาจจะเห็นตั้งกันนะครับเห็นเห็นตั้งเดี๋ยว แอดให้เบิ้งอีกเพียนึงนะครับ ซึ่งอาเห็นเป็นสองห้าเจ็ดนะครับ ตัวนี้เราบอกว่าสอง ตัวนี้บอกว่าห้า ตัวนี้บอกว่าเจ็ด เนาะสองห้าเจ็ด เอฟ ซี แฟนช่องที่เบิ้งอยู่กะ อาจจะเห็นตั้งนะครับกะ เบิ้งเอานะครับ ว่าเห็นเป็นตัวเลขตัวใดนะครับ ส่วน ผู้เจ้าของกล้วยนะครับอานี่เราเห็นตามนี้นะครับ คือสองห้าเจ็ดถ้าแอดมินเบิ้งก็เห็นเป็นห้า เป็นเจ็ดเป็นสองคือกัน ตัวเดียวกัน อ่าบางบางท่านอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นนะครับแต่สิให้เบิ้งอีกจักหน้อยนะครับก่อนที่สิ จบคลิปนะครับ เลขกล้วยกล้วย
หาชัดอีหลีเด้
หาชัดเนาะ หาเนี่ยชัดคัก
หานี่ชัดคักนี่วะ ชัดหนูว่านี่เห็นชัดคักดิอย่างนี้มันซ้ำซื่อๆสองก็เป็นสอง
สองก็ชัดเจนอยู่สอง
สองก็ชัด ห้าก็ชัดอยู่แต่ว่าตัวตัวเทิงนี่มันก็คล้ายเลขสองเทียนึง เจ็ดเจ็ดก็เป็นเจ็ดได้นี่
เจ็ดก็เป็นเจ็ดแมนเนี่ยงอมันเนี่ยเนี่ยงอมันเนี่ยแมน
นี่เด้มานี่เด้ เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
อ่ะ
เด้อ อ่าเป็นเลขหนึ่งก็ได้เนาะ
เป็นเลขหนึ่งก็ได้
นี่ได้เขียนสรุปเอา
สรุปอันนี้
สรุปให้ก็คือตามนี้ละ
สรุป
ไหน
นี่ตามนี้ละสรุปให้
นี่
แมนเห็นเห็นอยู่กาบนี่คือ เจ็ดห้าเจ็ดอยู่อยู่กาบปีกล้วยที่ออก ลำต้นเนาะแล้วก็แปดเจ็ด แล้วก็บ้านเลขที่ร้อยสอง
เอา
อายุเจ้าของกล้วยนี่หกสิบอายุแม่บ้านเพิ่นนี่ห้าสิบเก้าเอาแคปหน้าจอไปเบิ้ง <laughs>
กาบกล้วยติบ่แม่นหัวปีตัว
อยู่ที่กาบไหม
กาบมัน
อ๋อ
กาบกาบปีไหม
กาบกาบแรกเลย
กาบแรก
อยู่อยู่
กาบแรกเลย
เลยบ่ครับอ๋อ
แมน
มันที่ออก
กาบ
เขาเรียกเขาเรียก
ออกมาน่ะนะ
เรียก
กาบ
กาบแรก
กาบเรียกกาบเนาะ
กาบปีกล้วยล่ะ
กาบ
อ๋อกาบปีกล้วยกาบหัวปีกล้วยนะ
กาบ
กาบหัวปี
ครับ
กาบหัวปี
นั่นแหละ
เอาละครับผมมาสรุปเนาะครับเนาะที่เพิ่นเห็นที่
อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็
ปีกล้วยเห็น
ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องนะครับ
ที่กาบปีกล้วย
อ่าได้นำตัวเลขไปขอให้มีโชค
ห้าเจ็ด
เฮงๆปังๆ
แปดเจ็ด
ถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ
ส่วนบ้านเลขที่
อ่าชอบกระนำไปบ่ชอบกระพานนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ทางช่องของเฮานะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ตะขอช้างมงคลนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผม นะครับถ้าใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าใดดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับตะขอทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ